วันนี้เราจะมาชมนะฮะปั๊มไฮดรอลิกนะฮะ เคสนี้นะครับรถพลิกคว่ำนะครับ เสร็จแล้วพวงมาลัยหนักนะครับคุณผู้ชมครับ เราอยากรู้ว่านะฮะปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาถอดหรือดูปั๊มไฮดรอลิกดูนะครับ ว่าจุดไหนบ้างที่มันเสียหายนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมกันถอดกันครับ โอ้ไฟอัน ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะในในส่วนของพวงมาลัยมันจะอยู่ท่อนหลังนะครับคุณผู้ชมครับปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองช่องนะครับ ช่องด้านหน้านะครับกับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นของพวงมาลัยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชิ้นส่วนภายในนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออ
เอาข้างหลัง
เดี๋ยวมือสองอัน
เอาล่างเลย
ค่อยๆแกะดูนะครับ เนี่ยข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อืม นี่คือเศษยางโอลิงนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ สี อืม สีเป็นสีเปลี่ยนไปนะฮะ น่าจะไหม้นะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูครับ นี่เลยนะฮะสาเหตุที่พวงมาลัยเรามันหนักนะฮะมันก็นะครับ เกิดจาก อันนี้เขาเรียกบูทบูทแวนตาหรือเปล่า ไหม้นะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เราจะมาหาสาเหตุว่าทำไมมันถึงไหม้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารื้อก่อนครับ ไปถอดทิ้งออกมา ไม่มันแน่นแต่
มันละลายติดแล้วบ่ครับ
อ่ะดึงมาหนึ่ง ทิมนี่
แก๊สซอย
มันเป็นทอนบอกว่า เป็นทอนต่อกัน
มัน
ต้องลืมมาสองแบบ
มันมันแยกอยู่จัน
มันเป็นร่องสไปติดกัน
อืม โอเค คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดู ฟันเฟืองนะฮะ
บ่ได้เลยเสื้อลาย
ฟันเฟืองก็ไม่แตกไม่บินนะฮะคุณผู้ชมครับแต่เป็นสี เหมือนกับ ชุบความร้อนมานะครับคุณผู้ชมครับ อ่านะครับคุณผู้ชมครับมาดูข้างในนะ ตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับเห็นไหมครับ ไหม้เลยนะฮะ
มันเปลี่ยน
เคสนี้เป็นรถพลิกคว่ำนะครับคุณผู้ชมครับรถพลิกคว่ำนะครับเอียงซ้ายนะครับ คาดว่า ในจังหวะที่รถเอียงซ้ายนะครับปั๊มมันดูดน้ำมันนะครับน้ำมัน ในท่อดูดอาจจะไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับก็ทำให้ปั๊มเนี่ยทำงานโดยไม่มีน้ำมันมาหล่อลื่นนะครับ ก็เป็นเหตุทำให้ มันมันไหม้นะครับ พอมันไหม้เสร็จแล้วมันก็ทำให้พวงมาลัยหนักครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลารถพลิกคว่ำเนี่ยเราต้องพยายามดับเครื่องให้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ ครับ ได้ได้ครับ
ถ้าถ้าเราไม่สามารถดับได้มันก็จะทำให้ปั๊มไฮดรอลิกเราเสียหายด้วยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ครับ